สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาสำคัญ เกี่ยวกับ แมวป่า หรือที่มีอีกชื่อว่า เสือกระต่าย และ JungleCat กันนะคะ แมวป่า เป็นสัตว์ป่าที่มีรูปร่างคล้ายแมวบ้าน แต่มีขนาดใหญ่กว่า ขายาวกว่า และหางค่อนข้างสั้น มีลายปล้องค่ะ ลักษณะเด่นที่สังเกตง่ายที่สุด คือใบหูค่ะ หูจะตั้งยาว ที่ปลายหูมี พู่ขนสีดำ ตัดกับหลังใบหู ที่เป็นสีส้มหรือสีแดงชัดเจนค่ะ ส่วนสีขน ลำตัวจะมีสีน้ำตาลอ่อน สีแดง หรือสีเทา ที่สำคัญคือ ตามลำตัว จะไม่มีลายนะคะ แต่ที่ขาจะมีลายแถบหรือจุดค่ะ มาดูเรื่องพฤติกรรมและอาหารกันบ้างค่ะ ที่น้องมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า เสือกระต่าย ก็เพราะว่าชอบกินกระต่าย เป็นอาหารหลักค่ะ นอกจากนี้ก็ยังกินหนู กบ กิ้งก่า นก โดยเฉพาะนกน้ำ และซากสัตว์ด้วยค่ะ พฤติกรรมที่น่าสนใจคือ น้องเป็นสัตว์ที่หากินกลางวันค่ะ ซึ่งต่างจากแมวส่วนใหญ่ และไม่ชอบขึ้นต้นไม้นะคะ จะชอบอยู่ตามป่าโปร่ง ทุ่งหญ้าสูง และมักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เช่น ริมตลิ่ง หรือพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ ส่วนเสียงร้องก็คล้ายกับแมวบ้านมากค่ะ ทีนี้มาดูสถานภาพ ซึ่งสำคัญมากนะคะ ในประเทศไทย แมวป่า เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ และในบัญชี Thailand I U C N Red List น้องอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งค่ะ แต่สำหรับสถานะสากล หรือ I U C N Global จะอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำ หรือ แอล ซี ค่ะ เนื่องจากมีการกระจายพันธุ์กว้างขวางทั่วเอเชีย และยังอยู่ในบัญชี C I T E S หมายเลขสองค่ะ สำหรับการพบเห็นในไทย ต้องบอกว่าประชากรในไทยมีน้อยมากค่ะ การพบเห็นส่วนใหญ่จะมาจากการใช้กล้องดักถ่ายภาพ หรือ CameraTrap อย่างเช่น ที่อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ